อยากจะให้ปีหน้านะคะเป็นปีที่รุ่ง เราต้องทำอะไรบ้าง ให้เลิกพฤติกรรมนะคะ แบบคนที่ขาดแคลน ดังนั้นถ้าหากว่า ต้องการเป็นเรื่องของเงิน เงินความมั่งคั่ง อันนี้ครูขอรวบยอดเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าตอนนี้ค่ะต้องการที่จะให้ปีหน้าเนี่ยชีวิตพุ่งในเรื่องของการเงินและในเรื่องของความมั่งคั่ง แปลว่าตอนนี้ยังรู้สึกว่าที่เป็นอยู่ที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะยังไม่พอใจครูอยากให้ยอมรับสิ่งนี้ก่อน คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ จิมโรนพูดเหมือนกัน อาจารย์ของจิมโรนสอนจิมโรนอีกทีหนึ่งว่าถ้าจิมโรนอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะสิ่งที่จิมโรนจะต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนที่ตัวจิมโรนเอง จิมโรนคืออาจารย์ของโทนี่โรบินส์อีกทีหนึ่งทีนี้พอเรารู้ละอ๋อเราต้องเปลี่ยน ครูอยากให้ทุกคนในที่นี้นะคะยอมรับก่อนว่าคุณต้องเปลี่ยนยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นสิ่งเดียวที่คุณเปลี่ยนได้คือการเปลี่ยนตัวเอง แล้วอะไรคือการเปลี่ยนตัวเองการเปลี่ยนตัวเองที่สำคัญ และมันส่งผลต่อทุกด้านเลยนั่นคือการเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณถ้าคุณเนี่ยอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะอยากจะเป็นคนที่มั่งคั่งมากขึ้นอยากจะมีเงินเยอะมากขึ้นคุณต้องเป็นคนใหม่ ก่อนคำว่าเป็นคนใหม่ก่อนเลิกพฤติกรรมแบบคนที่ขาดแคลนพฤติกรรมแบบคนที่ขาดแคลนคืออะไรจิตตกขี้อิจฉาตั้งใจโกงแต่อย่างเช่นการจิตตกหรือขี้อิจฉาเนี่ยบางครั้งไม่รู้ตัวค่ะนี่คือพฤติกรรมของคนที่ขาดแคลนคนที่อยู่ในโลกที่ขาดแคลนดร.โจ ดิเพนซ่าบอกว่าให้เลิกพฤติกรรมแบบคนที่ขาดแคลน คำว่าเป็นคนใหม่ ฟังคำนี้ดีๆนะคะคำว่าเป็น จากข้างในไม่ใช่แค่เปลือกถ้าคุณไปพยายามเปลี่ยนแค่เปลือกคุณจะไม่ได้มันคุณต้องเปลี่ยนจากข้างใน เริ่มจากข้างในคือจุดที่สำคัญที่สุดคือเปลี่ยนการเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือเมื่อเขาเห็นคนอื่นได้เขาจะรู้สึกแฮปปี้ยินดีกับคนคนนั้นด้วยเหมือนกับเขาได้ด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นคนอื่นได้ แล้วคุณรู้สึกแย่นั่นคุณกำลังอยู่ในโหมดของความขาดแคลนถ้าหลุดจากตรงนี้ไม่ได้คุณไม่มีทางรุ่ง